ศีลห้าคืออะไร ทำไมเราต้องรักษาศีลห้า สวัสดีครับ คุณผู้ชม คุณผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับชมภูริฟิล์ม คลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดคุยในเรื่องของศีลห้า ว่าคืออะไร และทำไมเราต้องรักษาศีลห้าด้วย ซึ่งในเรื่องนี้นะครับ ครูบาอาจารย์ท่านให้ข้อคิดเตือนสติว่า ในสังคมของเราทุกวันนี้ เต็มไปด้วยปัญหาต่างๆอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาส่วนตัว หรือปัญหาครอบครัวปัญหาสังคม ทุกคนนั้นต่างก็ทุกข์ทรมาน ทั้งทางกายและทางใจ หลายๆท่านเองก็ไม่รู้ว่าความทุกข์เหล่านี้เกิดจากอะไรบ้าง ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวว่า ถ้าเรามองย้อนกลับไปถึงต้นตอของสาเหตุความทุกข์ทั้งหลาย เราจะเห็นได้ชัดว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้น ก็เพราะคนเราในสังคมไม่มีศีลห้านั่นเอง ดังนั้นปัญหาต่างๆจึงเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการฆ่ากัน การทะเลาะเบาะแว้งทำร้ายกัน ซึ่งเหตุเหล่านี้ก็เพราะไม่มีศีลห้า หรือบางทีก็มีปล้นจี้โกงกิน เป็นชู้ ผิดลูก ผิดผัว หรือผิดเมียชาวบ้าน หรือพูดโกหกหลอกลวง ให้ร้ายป้ายสี เมาไม้ไร้สติ ท่านว่าปัญหามากมายเหล่านี้ ก็เพราะคนเราไม่มีศีลห้าประจำใจ เมื่อคนเราไม่มีศีลห้าเพียงข้อเดียวแล้ว ปัญหาทุกอย่างก็พร้อมที่จะเกิดขึ้น แล้วผลที่ตามมาก็คือความทุกข์นั่นเอง ซึ่งมันจะวนเวียนอยู่อย่างนี้ตลอดไป ดังนั้นท่านว่าถ้าเราตั้งใจศึกษา และรักษาศีลห้า โดยเริ่มที่ตัวเราก่อน ก็จะทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความทุกข์น้อยลงไปได้ครับ ท่านว่าศีลห้านั้นก็คือข้อปฏิบัติสำหรับควบคุมกายวาจาให้เรียบร้อย ซึ่งข้อปฏิบัติทั้งห้าประการนี้ก็ได้แก่ หนึ่ง เว้นจากการฆ่าสัตว์ สอง เว้นจากการลักทรัพย์ สาม เว้นจากการประพฤติผิดในกาม สี่ เว้นจากการพูดเท็จ และห้า เว้นจากการดื่มสุราเมรัย ท่านว่าศีลทั้งห้าข้อเป็นหลักธรรมพื้นฐานที่จะทำให้มนุษย์เราเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์อยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข และยังเป็นหลักประกันในความปลอดภัยในด้านต่างๆอีกด้วย อย่างเช่นหลักประกันชีวิตด้วยศีลในข้อที่หนึ่ง หลักประกันทรัพย์สินด้วยศีลข้อที่สอง หลักประกันความสุขในครอบครัวด้วยศีลข้อที่สาม หลักประกันการโกหกหลอกลวงด้วยศีลข้อที่สี่ และหลักประกันสุขภาพด้วยศีลข้อที่ห้า ท่านว่าวัตถุประสงค์ที่เราต้องรักษาศีลห้านี้ก็คือ หนึ่ง เพื่อป้องกันความทุกข์เดือดร้อนและความเสื่อมเสีย เพื่อไม่ให้เกิดทั้งแก่ตนเองและผู้อื่นในชาติปัจจุบัน สอง เพื่อให้เกิดความสุขความดีงามในการดำเนินชีวิต สาม เพื่อป้องกันชีวิตในภพชาติต่อไป เพื่อจะได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดี และสี่ เพื่อเป็นพื้นฐานในการพัฒนาคุณธรรมที่สูงยิ่งขึ้น ได้แก่สมาธิและปัญญา อันจะนำไปสู่การบรรลุมรรคผลและนิพพาน ส่วนผลดีของการรักษาศีลห้า ท่านว่ามีอยู่ด้วยกันหลายระดับ คือมีผลต่อตนเอง อย่างเช่นไม่มีความทุกข์ ไม่มีศัตรู ไม่มีความเดือดร้อนเป็นต้น และมีผลต่อสังคม อย่างเช่นทำให้สังคมมีความร่มเย็น เกิดความรัก เกิดความสามัคคีขึ้นเป็นต้น และข้อดีข้อเสียของการรักษาศีลห้า ท่านว่ามีดังต่อไปนี้ครับ ศีลข้อที่หนึ่ง เจตนา เว้นจากการฆ่าสัตว์ ท่านว่าจุดมุ่งหมายก็คือเพื่อป้องกันการทำลายชีวิตของผู้อื่น และคลายความโหดเหี้ยม เพื่อให้มีเมตตาต่อกัน เพราะทุกชีวิตนั้นเป็นสิ่งที่มีค่า และการทำลายชีวิตก็เท่ากับทำลายทุกอย่าง เรารักชีวิตของเราอย่างไร คนอื่นก็ย่อมรักชีวิตของเขาเช่นกัน ดังนั้นเราจึงไม่ควรจะทำร้ายหรือเข่นฆ่ากันเอง ส่วนข้อห้ามท่านว่ามีอยู่สามลักษณะคือ หนึ่ง ห้ามฆ่า คือไม่ลงมือฆ่าเอง หรือใช้คนอื่นฆ่า สอง ห้ามทำร้ายร่างกาย คือทำให้พิการ ทำให้เสียโฉม หรือทำให้บาดเจ็บเป็นต้น สาม ห้ามทรกรรม คือการทรมาน อย่างเช่น การใช้งานที่หนักเกินกำลัง การกักขังให้อดอยาก หรือนำไปทรมานเล่นสนุก หรือแกล้งสัตว์ต่างๆเป็นต้น ส่วนโทษของการทำผิดศีลในข้อที่หนึ่งนี้ ท่านว่าจะทำให้ไปเกิดในนรก เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เกิดเป็นเปรต เกิดเป็นคนพิการ หรือเกิดมามีโรคภัยเบียดเบียน และอายุสั้นเป็นต้น ส่วนอานิสงส์ของการรักษาศีลในข้อที่หนึ่ง ท่านว่าจะทำให้มีร่างกายสมบูรณ์ มีกำลัง มีผิวพรรณดี และมีเสน่ห์อายุยืน ไม่มีศัตรู ไม่มีโรคภัยมาเบียดเบียนเป็นต้นครับ ศีลข้อที่สอง เจตนา เว้นจากการถือเอาของที่เจ้าของไม่ได้ให้ ท่านว่าจุดมุ่งหมายก็เพื่อป้องกันการเบียดเบียนกันในทางทรัพย์สิน และให้เราเลี้ยงชีพในทางสุจริต เพราะมนุษย์เรานั้นมีศักยภาพในการประกอบอาชีพ เพื่อเลี้ยงตัวเองในทางที่ชอบ และเราทุกคนต่างก็หวงแหนในทรัพย์สินที่ตนเองหามาได้ ดังนั้นเราจึงไม่ควรที่จะทำลายศักดิ์ศรีของตนเอง และละเมิดในทรัพย์สินของคนอื่นด้วย ท่านว่าข้อห้ามนั้นมีอยู่สามลักษณะคือ หนึ่ง โจรกรรม คือห้ามทำเยี่ยงโจรสิบสี่อย่าง อันได้แก่การลัก ฉก กรรโชก ปล้น ตู่ ฉ้อ หลอก ลวง ปลอม ตระบัด เบียดบัง สับเปลี่ยน ลักลอบ และยักยอก เป็นต้น สอง อนุโลมโจรกรรม คือห้ามทำตามโจร อันได้แก่ สมโจร คืออุดหนุนโจร อย่างเช่น การรับซื้อของโจร เป็นต้น ปอกลอก คือทำให้คนอื่นเชื่อ แล้วล่อลวงเอาทรัพย์ เป็นต้น และรับสินบน คือรับสินจ้างเพื่อทำผิดหน้าที่เป็นต้น สาม ฉายาโจรกรรม คือห้ามทำคล้ายโจร อันได้แก่ ผลาญ คือทำให้ชิบหาย หรือหยิบฉวย ถือเอาด้วยความมักง่ายเป็นต้น ท่านว่าโทษของการทำผิดศีลในข้อที่สองนี้ จะทำให้ไปเกิดในนรก เกิดเป็นเดรัจฉาน เกิดเป็นเปรต เกิดเป็นคนยากจน หรือทำให้ทรัพย์สินชิบหายไปด้วยเหตุการณ์ต่างๆ ส่วนอานิสงส์ในการรักษาศีลในข้อที่สอง ท่านว่าจะทำให้มีทรัพย์สินมาก หาทรัพย์ได้ง่าย และทรัพย์สินจะมั่นคง สมบัติที่มีอยู่จะไม่ชิบหาย เพราะภัยต่างๆ และจะได้อริยทรัพย์ อยู่ที่ไหนก็จะมีแต่ความสุขความเจริญครับ ศีลข้อที่สาม เจตนา เว้นจากการประพฤติผิดในกาม ท่านว่าจุดมุ่งหมายก็เพื่อป้องกันการเสพกามในทางที่ผิด และป้องกันการล่วงละเมิดในคู่ครองของคนอื่น ที่จะนำไปสู่การเข่นฆ่า และการประหัตประหารกัน เพราะว่ามนุษย์เราทุกคนนั้นก็ย่อมรักและห่วงแหนในคู่ครองของตนเอง และต้องการความซื่อสัตย์จากคู่ครองด้วย ดังนั้นเราจึงไม่ควรจะล่วงละเมิดในคู่ของคนอื่น และควรให้ความซื่อสัตย์ต่อคู่ของตนเองด้วยเช่นกัน ท่านว่าข้อห้ามร่วมประเวณีกับบุคคลต้องห้ามนั้นก็คือ หนึ่ง หญิงต้องห้ามสำหรับชาย อันได้แก่ สัตสามิกา คือหญิงที่อยู่กับชายฉันสามีภรรยาเป็นต้น ญาติรักขิตา คือหญิงที่อยู่ในความปกครองของพ่อแม่ ญาติหรือคนอื่นๆเป็นต้น และธรรมรักขิตา คือหญิงที่ทำรักษา อันได้แก่ หญิงที่เป็นเทือกเถาเหล่ากอ คือเป็นญาติสายโลหิตเจ็ดชั่วโคตร หรือหญิงที่มีจารีตห้าม อย่างเช่นนักบวช หรือหญิงที่กฎหมายห้าม คือหญิงที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ และหญิงพิการทุพพลภาพ สอง ชายต้องห้ามสำหรับหญิงอันได้แก่ชายอื่นนอกจากสามีของตนเอง คือเป็นบุคคลต้องห้ามสำหรับหญิงที่มีสามีแล้วเป็นต้น และชายจารีตห้าม อย่างเช่นนักบวช ซึ่งเป็นบุคคลต้องห้ามสำหรับหญิงทั่วไป ท่านว่าโทษจากการทำผิดศีลในข้อที่สามนี้ จะทำให้ไปเกิดในนรก เกิดเป็นเดรัจฉาน เกิดเป็นเปรต หรือเกิดมาขี้เรทุพพลภาพ มีโรคภัยเบียดเบียน มีศัตรูรอบด้าน หรือวิปริตผิดเพศเป็นต้น ส่วนอานิสงส์ของการรักษาศีลในข้อที่สามนี้ ท่านว่าจะเป็นคนที่ไม่มีศัตรูเบียดเบียน มีทรัพย์บริบูรณ์ มีสง่า มีอำนาจ และมีความสุขเป็นที่รักของคนทั่วไปครับ ศีลข้อที่สี่ เจตนา เว้นจากการพูดเท็จ ท่านว่าจุดมุ่งหมายก็เพื่อป้องกันการแสวงหาประโยชน์ใส่ตนเอง และทำลายผลประโยชน์ของผู้อื่น ด้วยคำพูดไม่จริง ซึ่งการรักษาศีลในข้อสี่นี้ ก็เพื่อส่งเสริมให้มีความซื่อสัตย์ซื่อตรง และมีความจริงใจต่อกัน เพราะเราไม่ต้องการคำโกหกฉันใด คนอื่นก็ไม่ต้องการคำโกหกเช่นเดียวกัน ท่านว่าคนที่กล่าวคำโกหก ย่อมทำลายความดีที่มีอยู่ในตัว เพราะคนที่พูดโกหกแล้ว จะไม่ทำชั่วอย่างอื่นนั้นไม่มี ท่านว่าข้อห้ามมีอยู่สามอย่างด้วยกัน คือ หนึ่ง มุสา คือการโกหก มีลักษณะ สิบเอ็ด อย่างได้แก่ ปด คือ เห็นว่าไม่เห็น รู้ว่าไม่รู้ หลอก คือ พูดให้เขาเชื่อ กลับคำ คือ พูดแล้วปฏิเสธว่าไม่ได้พูด เสริมความ คือ พูดเกินจริง ทำเล่น คือ พูดเล่นสำนวน พูดคลุมเครือ มารยา คือ แสดงให้คนอื่นเข้าใจผิด อย่างเช่น ทุศีล ทำเป็นมีศีล ส่อเสียด คือ ยุยงให้แตกกัน ยอ คือ ยกย่องให้ลืมตัวหลงผิด ทนสาบาน คือ ยอมสาบานเพื่อให้เขาเชื่อ อำความคือพูดไม่หมด และทำเล่ห์คืออวดอ้างวิชาให้เขาเชื่อ สอง อนุโลมมุสา คือพูดเรื่องไม่จริงที่ไม่ใช่เพื่อโกหก แต่มุ่งให้คนอื่นเจ็บใจ ท่านว่ามีสองลักษณะ คือสับปรับพูดกลับกลอกไปมาเชื่อไม่ได้ และเสียดแทง คือพูดประชดและด่าว่า สาม ปฏิสวะ คือรับคำแล้วไม่ทำตาม ท่านว่ามีสองลักษณะ คือผิดสัญญาไม่ทำตามที่สัญญากันไว้ และคืนคำ คือว่าจะให้แล้วไม่ให้ ส่วนโทษจากการทำผิดในศีลข้อที่สี่นี้ ท่านว่าจะทำให้ไปเกิดในนรก เกิดเป็นเดรัจฉาน เกิดเป็นเปรต หรือมีวาจาไม่น่าเชื่อถือ มีกลิ่นปากเหม็น และถูกกล่าวตู่อยู่เสมอ ส่วนอานิสงส์ของการรักษาศีลในข้อที่สี่นี้ ท่านว่าจะทำให้อินทรีย์ห้าผ่องใส มีร่างกายสมส่วน ผิวพรรณเปล่งปลั่ง มีกลิ่นปากหอม ไม่พูดติดอ่าง ไม่เป็นใบ้ และมีวาจาศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่น่าเชื่อถือเป็นต้นครับศีลข้อที่ห้า เจตนา เว้นจากการดื่มสุราเมรัย และเสพของมึนเมา ท่านว่าจุดมุ่งหมายก็เพื่อป้องกันไม่ให้ทำลายสติสัมปชัญญะ สุขภาพและความเสียหาย อันเกิดจากการดื่มสุราและเมรัย เพราะสติสัมปชัญญะนี้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับมนุษย์เราตราบใดที่เรามีสติสัมปชัญญะ เราก็ไม่ก่อความเสียหาย แต่การดื่มสุราเมรัยเป็นเหตุให้ขาดสติ ประมาทก่อความเสียหายอย่างมากมาย และยังทำให้เสียสุขภาพอีกด้วย ท่านว่าข้อห้ามในการดื่มน้ำเมา และห้ามเสพสิ่งเสพติดให้โทษนั้นก็คือ หนึ่ง น้ำเมามีอยู่สองชนิด คือสุราอันได้แก่น้ำเมาที่กลั่นแล้ว และเมรัย คือน้ำเมาที่ยังไม่ได้กลั่น เพียงแต่ดองไว้ อย่างเช่นสาโท กระแช่ หรือน้ำตาลเมาเป็นต้น สอง สิ่งเสพติดให้โทษ อย่างเช่น ฝิ่น กัญชา มอร์ฟีน เฮโรอีน ยาบ้า ยาอี หรือยาไอซ์เป็นต้น ท่านว่าโทษในปัจจุบันจากการทำผิดศีลในข้อที่ห้า จะทำให้เสียทรัพย์ ก่อเหตุทะเลาะวิวาท ทำให้เกิดโรคเสียชื่อเสียง หรือทำอะไรไม่รู้จักอาย บั่นทอนสติปัญญาเป็นต้น ส่วนโทษในชาติต่อไปนั้น ท่านว่าจะทำให้ไปเกิดในนรก เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เกิดเป็นเปรต หรือมีสติไม่สมประกอบ มีโรคปวดศีรษะเป็นต้น ส่วนอานิสงส์ของการรักษาศีลในข้อห้านี้ ท่านว่าจะทำให้ระลึกในสิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็ว มีความรู้ มีปัญญา มีคนนับถือ และมีสติตั้งมั่นอยู่ตลอดเวลา ไม่เป็นบ้า ไม่มัวเมาหลงไหล และมีความซื่อสัตย์ ทั้งทางกาย วาจา และใจเป็นต้น นี่คือข้อดีและข้อเสียของการรักษาศีลห้าครับ ขออนุโมทนาบุญและกราบขอบพระคุณ ครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ให้คติธรรม และข้อคิดในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้ และรับชมคลิปนี้สาธุครับ